สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถมาให้ทุกคนชมกันอีกแล้ว คันนี้นะคะบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ แล้วก็สีสันของเขาเนี่ยสะดุดตามากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Honda City 1.5 SV ปี 2014 คันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ 1.5 ลิตรนะคะ 117 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT เลยค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสวยมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คันนี้นะคะเขามาในสีน้ำเงิน brilliant นะคะ metallic นะคะ และไฟหน้าของเขานะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับโครเมียมนะคะ ชิ้นเดียวคาดยาวเลยนะคะ ตรงกลางนะคะ พร้อมกับโลโก้ Honda เลยค่ะสวยๆ คันนี้เลยนะคะ และเขายังมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเขามีสเกิร์ตให้รอบคันเลยค่ะ ใครได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะคะ คันนี้มาแบบหล่อมากๆอยู่แล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยใช่ไหม เดี๋ยวแก้วพามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างของเขานะคะ เส้นสายของเขาก็ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวมากๆ เขามาในล้อแม็กนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ สีโครเมียมตัดกับสีรมดำแบบนี้เลยนะคะ มีแบบ 5 ก้านเนาะ อารมณ์เหมือนแบบกังหันนะคะ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ กระจกของเขานะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งสีดำนะคะ ด้านครึ่งล่างนะคะ สวยงามมากๆนะคะ พร้อมกับกันสาดตรงนี้เลยนะคะ รอบคันและสเกิร์ตด้านข้างเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมมือจับแบบโครเมียมนะคะ อยากให้ดูด้านข้างของเขามากๆ เพราะว่าเส้นสายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ แล้วก็รับกับไฟท้ายได้เป็นอย่างดีนี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างนะคะของเขานะคะ เสาอากาศของเขานะคะ มาในรูปร่างรูปทรงแบบครีบฉลามค่ะ shark fin นั่นเองนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูที่ท้ายรถกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้อย่างที่บอกนะคะ ตั้งแต่ไฟหน้ายันไฟท้ายบอกเลยว่าเส้นสายดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ สเกิร์ตเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ เขาจะแอบอยู่ตรงนี้นะคะ มองผ่านๆอาจจะไม่รู้ว่ามี แต่เขามีมาให้นะคะ ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะคันนี้ พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางค่ะ หลายๆ คนอาจจะเห็นว่าเฮ้ย มีฝากระโปรงท้ายแค่นี้เองจะมีที่เก็บพอไหมพอค่ะด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยถาดรองยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะและเขายังมาพร้อมกับยางอะไหล่และเครื่องมือแม่แรงครบมากคันนี้นะคะอีกหนึ่งความพิเศษนะคะของเขาก็คือสามารถพับเบาะแบบ 40-60 ได้ด้วยนะคะโดยมีที่ดึงให้ด้านหลังนะคะเราก็ดึงเข้ามาหาตัวนะคะแล้วเบาะด้านในก็จะพับลงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะนี่เลยเขาก็จะสามารถพับได้นะคะฝั่งนี้ก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือสามารถพับลงได้ทั้งแผงเลยนั่นเองค่ะเหมาะมากสำหรับใครที่แบบขนของเยอะๆอ่ะเนอะตรงนี้เขามี support นะคะ เดี๋ยวแก้วพามาดูห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารนะคะ กุญแจของเขานะคะคันนี้เป็นกุญแจแบบ wave key นะคะแล้วก็เป็นระบบ push start นั่นเองค่ะมี start stop engine อยู่ซ้ายมือนะคะ เราก็แค่กดลงไปเครื่องก็จะติดขึ้นมาให้เราพร้อมขับขี่เลยค่ะคันนี้นะคะแก้วอยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างนะคะว่า ความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ให้มาครบนะคะเขามีทั้งระบบเบรก ABS นะคะระบบกระจายแรงเบรก EBD ด้วยและระบบควบคุมการทรงตัว VSA นะคะพร้อมกับระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะและยังมีสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเราเบรกรถกระทันหันอีกด้วยครบมากๆนะคะแล้วก็ถุงลมนิรภัยของเขาเนี่ยให้มาถึง6ตำแหน่งเลยสุดยอดมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันดีกว่านะคะคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะก็มาในสีดำตัดกับสีเงินนะคะสวยงามมากๆมองไปแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกที่ โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะแอบมีความสปอร์ตด้วยนะคะคันนี้มาตรวัดของเขาก็เป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะมีบอกสถานะอะไรเรียบร้อยอีกหนึ่งอย่างที่แก้วอยากจะบอกก็คือคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 61,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะไมล์แท้แน่นอนนี่เลยอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะคะบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากพร้อมขับขี่พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะเป็นแบบ power นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift ด้านหลังนะคะพร้อม Cruise Control ด้วยมาที่ระบบให้ความบันเทิงของเรากันบ้างนะคะจอเขาเป็นจอทัชสกรีนนะคะขนาด 7 นิ้วเลยนะคะจุใจมากๆมีทั้ง FM AM CD นะคะ USB นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะมี HDMI อีกต่างหากโอ้โหให้มาครบมากเลยค่ะคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะระบบแอร์ของเขาก็เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะสามารถที่จะควบคุมระดับอุณหภูมิได้ระบบสัมผัสเช่นเดียวกันค่ะนี่เลยนะคะสามารถ กดเพิ่มรถได้ตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องสำรองไฟนะคะ power outlet นะคะ ด้านหน้าเขาจะมี 1 ช่องและด้านหลังจะมี 2 ช่อง และมีช่องต่อ HDMI พร้อม USB 2 ตำแหน่งด้วยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ระบบเกียร์อย่างที่บอกนะคะ เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT เลยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แก้วยังไม่ได้บอกนะคะ เขามี Econ Mode ด้วยนะคะ อยู่ทางขวามือของแก้วนะคะ เป็นปุ่มเขียวๆเนาะก็สีเขียวรักโลกช่วยประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ พร้อมด้านล่างนะคะ มีระบบป้องกันการลื่นไถลด้วยค่ะ คันนี้นะคะ กระจกมองหลังของเขาก็เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงให้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ เบาะของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจสีครีมแบบที่ทุกคนเห็นนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วพาไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ เข้ามาด้านหลังแล้วนะคะ คันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขามีช่องสำรองไฟนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่วางแขนพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะคะ headroom ของเขานะเขาค่อนข้างที่จะพอดีนะคะ แล้วก็กว้างขวางมากๆ นี่แก้วนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะคันนี้ ถูกใจไหมคะ ถ้าใครถูกใจนะคะ เราจะมาบอกราคากันค่ะ คันนี้ Honda City 1.5 SV ปี 2014 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 61,000 ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์หรือว่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าดูคลิปลูกแก้วแล้วก็อยากที่จะได้มากเลยคันนี้สีถูกใจพี่มากๆเลย ทักเรามาได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจนะคะ Honda City 1.5 SV ปี 2014 คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 61,000 กว่าๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาหาแก้วได้เลยนะคะ ผ่านช่องทางเพจ Facebook นะคะ LINE หรือว่าโทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ 0616029777 ค่ะ บอกเลยว่าดูคลิปลูกแก้วแล้วพี่อยากจะได้คันนี้มากๆ ได้แน่นอนค่ะ และอยากจะฝากประชาสัมพันธ์นะคะ วันที่ 1-9 สิงหาคม 2563 นี้นะคะ เราบอยรถบ้านนะคะ จะไปออกบูธที่ Market Village หัวหินนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ตามไปได้ที่งานแล้วบอกเลยว่าได้ราคาพิเศษแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ แก้วลาไปก่อน คลิปหน้านะคะ จะมีรถสวยๆ คันไหนมาให้ทุกคนชม แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกคันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆ ช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ